สมาชิกที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายสาครบัวหารข้าราชการครูบำนาญ
ครับผม
เกษียณตั้งแต่ กันยา ห้าหก นะครับ
ห้าหกอันนี้หกหกเนาะ
ครับ
โอ้สิบเอ็ดพรรษาละ
ครับ ผม ก็เป็นลูกไร่ เพชรตะวัน
ตะวัน
กระท่อมปลูกนะครับ
ครับผม
ผมปลูก แล้วก็ ประสานงานประชาสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆพอดี
ครับ
วันแรก มีทีมงานที่ปลูกกระท่อมอยู่กับผม
อยู่ไหมครับอาโย
เออ
โอเคนะครับ
พอดีวันนั้นประภัสสรเนี่ยนำงานเสนอให้
ให้ให้ทาน
ให้ทานมิกไนท์ครับ
มิกซ์ไนท์
หามิกไนท์ครับ
อ่าฮะ
อ่าก็ผมก็ ชอบลอง
ครับครับ
อ่าไม่ได้พูดมาก
ครับ
นะครับก็ชอบลองซื้อ ซื้อไปทานสอง
สองกระปุก
สองกระปุก
ครับผม
อ่าสองกระปุก
แล้วทานแล้วรู้สึกยังไงครับคุณพ่อ
อ่าก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เหนื่อยแข็งแรง
ครับ
กระปี้กระเป๋านะครับ
กับพี่กระเป๋า
ความรู้สึกว่ามันกระปี้กระเป๋า
ครับคึกคักไหม
ยังไม่คัก
<laughs>
แต่พอดีวันนั้นพอดีวันที่สามสิบอีกครั้งหนึ่งเดือนเดียวกัน
ครับครับครับผ่านไปสิบห้าวันเนาะ
ผ่านไปสิบห้าวัน
ครับ
อ่าก็ ก็มาดูเขา ของศูนย์เลขซื้อกระท่อมรอบที่สอง
ครับ
นะผมก็ตามมา
ครับ
พอดีวันนี้ คนเดิมนี่แหละของ ประภัสรานี่ ผมถาม ประภัสรา อันแนวไหนที่ผ้ามันขึกมันคักมันแข็งแข็งเลยนะว่าตอนนั้น
ครับ
นี่คือกระซิบกัน ประภัสราก็เลยแนะนำให้ กินกรีนพลัสครับ นี่คือคือให้กินกรีนพลัสนะ ผมก็ เอากรีนพลัสไปสองกระปุกเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ผมก็ กินมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
พอดีวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาห้องนี้ก็ประชุม
ครับ
อ่าผมก็ เอาไปกิน ปรากฏว่า ได้ผลนะครับ
อ่าฮะ
มันบ่มีหมองลงหมดแล้วครับ
<laughs> ครับ
ครับเพราะ
แสดงว่าโทษโทษโทษทีโทษทีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ขันใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันขันทุกวันใช่ไหม
ครับ
โอ้โหครับ
อ่า ก็นี่นี่นี่คือด้วยประสบการณ์นะครับเพราะประสบการณ์อันนี้ยืนยันว่าได้ใช้แล้วผมรับรองเหมือนกัน
ครับผม อือฮึ
ที่พูดมาเนี่ยก็คือเอาประสบการณ์จริงแชร์นะครับจากผม
ครับผม
นายสาครบัวหารผู้ที่ได้
ครับ
ทดลอง เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ยืนยันได้เลย
ยืนยันชัดเจนนะครับด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของราชการด้วยนะฮะสุดยอดมากๆนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับคุณพ่อสาครปรบมือดังๆให้ท่านด้วยคร
ครับ ด้วยเกียรติ ครับครับครับผม ครับผมขัอบคุณครับ
บขอบคุณครับคุณพ่อขอบพระคุณมาก